โอเคครับ วันนี้เราก็มาซื้อของเตรียมไปป่านะ แล้วก็มันจะต้องใช้อุปกรณ์พวกที่เป็นอุปกรณ์ปีนเขาเข้าไปพวกรองเท้าถุงมือกระเป๋าที่ใช้ในการแพ็คทุกอย่างเข้าไปติดตัวกับเราเพื่อให้มันไม่ถ่วงร่างกายนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ร้าน tank เป็นร้านที่ขายอุปกรณ์เดินป่าโดยตรงเลยก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ megabangna นะครับก็ยังไงก็ฝากสวัสดีทุกคนผู้ติดตามช่อง Max Polar Bear นะครับก็ยังไงฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเตรียมอุปกรณ์ไปเที่ยวป่ากันนะ วันนี้เราก็จะข้ามโซนจากรถไปสู่ขุนเขาไปสู่ป่าธรรมชาติให้ทุกคนได้เห็นถึงวิวทิวทัศน์ก่อนที่จะเป็นช่วงปีใหม่ที่จะทุกคนแห่กันออกไปเที่ยวสถานที่หนาวๆผมจะทำการรีวิวสถานที่ที่หนาวที่สุดในเมืองไทยทั้ง 5 ที่ว่าที่ไหน คือที่ที่ the best ที่สุดวิวสวยที่สุดอากาศเย็นที่สุดพระอาทิตย์ขึ้นสวยที่สุดนะครับโหดที่สุดนะเพราะว่าเราต้องลุยโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับโอเคครับไปดูกัน
ขอดูหน่อย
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 ขอดูนี่เหรออ๋อนึกว่าขอดูอะไร นี่ อันนี้เป็นแบรนด์ Keen พอด้วยความเราไปปีนเขามันก็ไปอยู่ในน้ำในเขาอะไรเงี้ยมันก็ต้อง protect แต่ในบีบีกันเขาก็ใช้กันนะในทีมก็ใช้กัน หนักอะ ลองดู เนี่ยอันนี้เป็น กระเป๋าที่ผมชอบนะ ก็จะ มีความแบบนะดูเชือก ให้อารมณ์เหมือนนักปีนเขา <laughs> ซึ่งจริงๆไม่ใช่แบบไม่รู้นะ ใบหนึ่งก็อยู่ราคาประมาณ 1,950 บาท กุชชี่ เกือบ15 ใบอะ
อืม
อันนี้แม่งเอาจริงชอบ
อืมอันนั้นสวยแต่ว่ามันใส่ของได้น้อย
อันนี้คือมันตุงมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรไงมันตุงอยู่แล้ว ของแต่มันตุง สองใบ โอเคนะครับสรุปก็คือ รองเท้าที่ผมเลือกก็คือตอนนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบรนด์ของ Keen แล้วกันนะแบรนด์ Keen ซึ่งรองเท้านี้ก็เป็นรองเท้าที่คล้ายๆรองเท้าแตะนี่แหละรองเท้ารัดส้นแต่ว่าเป็นรองเท้ารัดส้นที่ค่อนข้าง cover แล้วก็ปกป้องขาเราได้มากและที่สำคัญก็คือมันพอโดนน้ำปุ๊บมันออกไปได้แล้วมันลุยได้ทั้งน้ำตกแล้วก็ทะเลซึ่งเราต้องมีไปหลายที่เนาะก็คืออยากจะให้รองเท้าคู่หนึ่งมันครบองค์ประกอบอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งนั่นก็สรุปผมเอารองเท้าเป็นแนวอย่างเงี้ยในความคิดของเพื่อนๆคิดว่าแบบ trail running หรือแบบที่เป็น outdoor เงี้ย ถ้าชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นเราไปลุยป่าไปลงน้ำทะเลอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนแล้วกันเนาะ ผมชอบแบบนี้ กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์แล้วกัน ก็คือเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างกระทัดรัดอันเท่ามือนี่แหละ แต่ว่าขยายได้ใหญ่ประมาณนี้เลย ก็คือใหญ่ออกมาได้ประมาณนี้ ก็คือมันสามารถที่จะใส่พวก กล้องพวกอุปกรณ์โทรศัพท์ หรืออะไรที่แบบว่าเราจำเป็นจะต้องพกไปเป็นของที่แบบสำคัญนะครับ ผมเลือกของแบรนด์ topodesign โอเคครับ
topodesign ครับ
เดี๋ยวเราดูค่าเสียหาย
4,323 บาท แล้วก็กระเป๋าลด 10%นะครับ เหลือ 2,025 บาทนะครับ ทั้งสองชิ้นลดแล้วเหลือ 6,348 บาทครับ
โอเคครับพี่